มีไหมครับคนต่อไป
มีค่ะก็คือว่า มีคนอยากเข้ามาทำความรู้จักสนิทเกินเพื่อนนะคะแต่ว่าเราไม่ชอบอะค่ะเคยพูดอ้อมๆแล้วไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าหรือรู้แล้วไม่ทำก็ไม่ทราบอะค่ะแล้วก็จะพูดตรงๆไปก็กลัวว่าจะเสียเพื่อนรู้สึกดีอะค่ะที่เขาเป็นเพื่อนแต่ว่าไม่ชอบถ้าเขาจะมาเป็นแฟนนะคะ
นี่ก็เป็นเป็นเป็นปัญหาคาใจผู้หญิงหลายๆคนนะครับและผู้ชายทั้งหลายเขาก็สอนสูตรกันมาว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ทำยังไงถึงจะจัดการไอ้พวกตื้อๆนี่นะครับเอ่อก็ก็ก็อย่าให้เขาเกินเลยก็เป็นเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะให้เขาไปไกลๆนี่นะครับนะก็ทำท่าทางน่ารำคาญเวลาที่เขาพูดคำนั้นก็ทำ หลับตาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะเขาก็เย็นนี่ซื่อบื้อจริงๆในที่สุดทนไม่ไหวผู้ชายความอดทนน้อยกว่าผู้หญิงนะ นะเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องจับจุดอ่อนนั้นให้ได้ว่าถ้าเราคนนี้เราแค่เพื่อนเป็นเพื่อนเถอะเป็นเพื่อนท่องอะไรติเพื่อนฉันไม่เอามากกับเพื่อนนะ ในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหวเพราะว่าพลังฮอร์โมนมันเยอะอยากมีความรักเขาก็ไปหาคนอื่นเองแต่เราต้องทำใจนะเวลาเขาไปอ่ะ นะเขาไปเหมือนกันนะ เขาไปเหมือนกันไม่ใช่ฉันขอเก็บไว้ก่อนนะดูเป็นเพื่อนเผื่ออนาคตจะได้เป็นมากกว่านั้นผู้ชายใจร้อนยอมไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราต้องงี้ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปรอหาที่ใหม่ดีกว่า